แอบรักเธอมาตั้งนาน แต่ไม่เห็นบอกความในใจ กลัวว่าผิดพลั้งไปเธออาจไปไกลเคียงข้างกาย
คนตั้งใจ ความงามชิ้นแท้ก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเล่นรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความเงียบเหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ขอบคุณมากมายค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยแล้วกันนะคะซินเจยุยซินนีวัวชัยขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีคะ
บ ยินดี่ต้อนรับครับเข้าสู่ค่ำคืนที่ 2 ของงานหาดใหญ่ Chinese New Year 2014 เทศกาลตรุษจีนหาดใหญ่ผมทัปกรณ์บุญรัตน์บอยครับ
ค่ะ ค่ะและฉันนะคะลิดาสุภาการไอค่ะ
คืนนี้นะครับเปลี่ยนคู่มาอีกแล้วหันมาแป๊บเดียวเปลี่ยนหน้าพิธีกรหญิงนะครับเมื่อคืนก็จะเป็นคุณแพนเค้ก
ใช่ เปลี่ยนเลย ค่ะ แพนเค้กเหรอคะ
ในภาคภาษาจีนครับวันนี้เราก็จะ speak ไทยนะครับกันตลอดทั้งงานมาเชื่อว่าวันนี้เนี่ย
<laughs> ใช่ ค่ะ ใช่
หลายๆท่านอยู่ในงานก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ปกครองนะครับแล้วก็เป็นพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาที่มาให้กำลังใจเพราะในคืนนี้เนี่ยเราจะมีการประกวดนะครับความสามารถของหนูน้อยรุ่นเล็กกัน
ค่ะ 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 ใช่ มาดูกันดีกว่าว่าการแสดงของเด็กตรงไหนคะ
ตรงไหนครับจุดแรกก็คือซุ้มเต็งหลังมาถึงปั๊บผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็ต้องถ่ายรูปแชร์ลง
ค่ะ
IG Facebook หรือบาง่ท่านก็ถ่ายลง
ใช
Socialcam ที่เรียบร้อยโชว์ให้ชาวโลกได้รับรู้ว่าตรุษจีนหาดใหญ่เนี่ยสวยงามขนาดไหนถ่ายหรือยัง
ถูก ใช่ ยังเลยไอยังไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวต้องไปถ่ายแล้วค่ะพี่บอย
มีโอกาสต้องไปถ่ายนะครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นโซนอาหารอร่อยนะครับมากมาย
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้ไอเห็นข้าวมันไก่ไหหลำด้วยนะ
และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยภายในงานครับบริเวณภายในสนามโรงเรียนศรีนครก็จะมีมินิมอเตอร์โชว์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มา แสดงยนตรกรรมยานยนต์จากหลากหลายรุ่นแล้วก็ทุกยี่ห้อนะครับรวมไปถึงโซนโดยรอบของโรงเรียนศรีนครด้วยนะครับมีรถสวยๆและก็ข้อเสนอพิเศษมากมายเลยนะครับ
ยิ้มไว้ลูกยิ้มไว้
ทุกชั่วโมงและบางชั่วโมงเนี่ยนะครับพอมีชั่วโมงเปิดพร้อมกันเลยนะครับซึ่งด้วยถือว่าเป็นปรากฏการณ์ของวงดนตรีที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่า
ยิ้มไว้ลูกยิ้มไว้ยิ้มไว้ ไหนพี่เลี้ยงไหนพี่เลี้ยงอ่ะ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
แต่ว่าเวลาเดินมาหน้าปกติเหมือนเดิมข้างหน้าก็มาเนียนนะครับ character ของเขาด้วย ก็คือจะใช้ผ้าเช็ดหน้าข้างหน้าโผล่มาแค่ลูกตาสองลูกตาเท่านั้นแต่ร้องเพลงได้และข้างหน้าทั้งวงนะครับเดี๋ยวเราติดตามว่าคืนนี้จะข้างหน้าหรือเปล่าเชื่อว่าข้างแน่นอนเพราะว่าขนาดออกรายการทีวีก็ยังข้าง
ยิ้มไว้ลูกยิ้มไว้ยิ้มไว้
ใช่ครับเป็นวงที่มีความสามารถสูงมากแล้วก็สมาชิกแต่ละคนในวงนี้นะครับมีชื่อเสียงว่าแต่ละคนที่เป็นทายาทระดับเศรษฐีของประเทศไทยนะครับแต่ว่าในการเล่นดนตรี ใช่แล้วนะครับเย็นมา ช่วงโต๊ะเจ๊ไหนเย็นมาที่นี้สาวสวยก็จะขึ้นมาประชันความสวยกันและนอกจากนั้นก็จะได้เจอกับศิลปินตลกถ้าพูดถึงศิลปินตลกที่มี character ความเป็นจีนน้องไอซ์คิดถึงใคร เรียบร้อยและมีฉายาว่าเป็นเจ้าป่า ถูกต้อง สิงโตเดอะสตาร์นะครับมาแน่นอนนะครับในงานตรุษจีนของเราในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ครับส่วนวันที่ 4 และวันที่ 5 ครับก็จะมี เลย ถูกต้อง นักแสดงแล้วก็ทีมงานเนี่ยนับร้อยชีวิตนะครับที่จะ
แล้วคุณแม่ไปเชียร์หนูข้างหน้ากันนะลูกนะ ถ้าคุณแม่อยู่ข้างหลังคุณแม่มองไม่เห็นกันลูก ไปยิ้มหน่อย
ยิ้มลูกยิ้มเลย
ยิ้มยิ้มลูก bye bye หน่อยลูก bye bye กล้อง bye bye กล้องโอเคโอเค
ผู้เข้าประกวดครับทั้ง300เชิญมาโชว์ตัวนะครับประจำที่ที่สวยงามและมาแนะนำตัว นะครับสำหรับในวันนี้ครับท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเรานะครับได้รับเกียรติจากคณะกรรมการหลากหลายสาขา
ยิ้มลูกนะไม่ต้องกลัวลูกยิ้มไปเลย
ซึ่งทุกท่านอยู่ด้านหน้าเวทีในโอกาสนี้ขอแนะนำคณะกรรมการให้กับทุกท่าน
เอา 15 15
รู้จักดังต่อไปนี้ครับท่านแรกครับท่านประธานสมาคมสตรีประสานมิตรนางไก่ครับคุณชุติมาโรจนะวานิชกิจครับ
เอา20 ยืนหน้าไปลูกยืนหน้าไป
และลำดับถัดไปนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดโรงแรมดีการ์เด้นพลาซ่านะครับคุณปณิดาชวาสิ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยน้อง
นะคะรับทุนการศึกษา 2,000 บาทค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ครับรับทุนการศึกษา 3,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายครับ
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะรับทุนการศึกษา 4,000 บาทค่ะพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายค่ะ
รางวัลชนะเลิศนะครับจะได้รับรางวัลทุนการศึกษา 5,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายครับนี่คือรางวัลทั้งหมดนะครับที่ผู้เข้าประกวดจะได้รับเพราะฉะนั้นแล้วตั้งที่10 บาทคะแนนเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ 10 บาท คะแนนก็ต่างกันด้วยนะคะดอกสีแดง
เรียบร้อยเราจะมีเวลาเปิดโหวตนะครับด้วยการส่งมอบดอกไม้ด้านหน้าเวที 5 นาทีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องรีบซื้อดอกไม้เก็บเอาไว้
5 นาที
上嘞，山岗上嘞，要我低头吃青草嘞，我把山歌高声唱，歌声为这山，天空云海见阳光，山歌向着青山唱，青山吹不回声长，山歌向着绿水唱。
ลำดับต่อ
哎，低头瞧嘞，我家住在枣儿庄嘞，小小村庄人不少，后山浅水好风光嘞。
นะคะผู้เข้าประกวดหมายเลข 4 ค่ะ
分浪静海茫茫嘞，一只船儿向岸摇，摇船的师傅是那个少年郎嘞。
ครับ
大清早嘞，羊儿成群夕阳前跑嘞，竹竿在我手中摇，赶呀赶到山岗上嘞。
ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 6 ค่ะ
羊儿低头吃青草嘞，我把山歌高声唱，歌声为这山水绕。山歌向着天空唱，
เดินไปข้างหน้าก่อนนะครับเมื่อกี้หมายเลข หมายเลขสุดท้ายยังไม่ได้เดินไปข้างหน้าเลย
山歌向着青
วันนี้แต่ละคนน่ารักนะครับน้องไอซ์มาในชุดจีน สมบูรณ์แบบเลย
โอ้โหแบบเต็มยศนะคะชุดนี้
向着绿水长，绿水扬起
ลำดับต่อไปครับผู้เข้าประกวดหมายเลข7ครับ
哎，低头瞧嘞，我家住在枣儿庄嘞，小小村庄人不少，后山浅水好风光嘞，回头望嘞。
หมายเลข9นะครับสละสิทธิ์ไปครับเพราะฉะนั้นเราจะไปต่อนะครับที่ผู้ประกวดหมายเลขต่อไปนะครับคือหมายเลข10ครับ
赶呀赶到山岗上嘞，山岗上嘞，羊儿低头吃青草嘞。
คืนนี้มีผู้เข้าประกวดทั้งหมด30หมายเลขแต่ว่าสละสิทธิ์ไป2หมายเลขนะครับหมายเลข9สละสิทธิ์ไปแล้ว1หมายเลขครับ
ค่ะ และต่อไปนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลข 11 ค่ะ
วันนี้แต่ละคนชุดจัดเต็มจริงๆน้องไอ
ใช่เต็มยศเลยทุกคนเลย
เอาซะเราสองคนดู drop ลงไปเลย <laughs> แม่
อ๋อ ค่ะ
วันนี้เรายอมวันนี้เรายอม
ใช่เรายอมให้น้องๆก่อนนะคะ
น้องๆก็จะได้ดูสวยงามนะครับลำดับต่อไปครับผู้เข้าประกวดหมายเลข12ครับ
山浅水好风光嘞，
ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับตอนนี้ซื้อดอกไม้ได้นะครับเดี๋ยวเราย้ำอีกครั้งหนึ่งครับน้องไอ้ดอกไม้อยู่หน้าเวที
ค่ะ ใช่ค่ะมีทั้งดอกแดงดอกสีชมพูคะแนนก็ต่างกันไปด้วยนะคะ
ลำดับต่อไปครับเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลข14ครับ
ค่ะ
เริ่มซื้อดอกไม้ได้เลยนะครับสีแดง50 บาทเท่ากับ5คะแนนครับ
ค่ะและสีชมพู20 บาทนะคะเท่ากับ2คะแนนค่ะ
อยู่ด้านหน้าเวทีฝั่งขวามือของผมนะครับซ้ายมือของคุณผู้ชมเองครับเดินรีบมาด้านข้างเวทีได้เลย
呀，成去夕阳前跑嘞，竹竿在我手中摇，赶呀赶到山岗上嘞，山岗上嘞。
และต่อไปนะคะขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลข15ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ชุด
กินขาด <laughs> ชุดแบบ
โอ้โหแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น
อลังการมาก
คืนนี้นอกจากเสื้อผ้าแต่ละคนจะจัดเต็มแล้วในเรื่องของไหวพริบปฏิภาณ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ความรอบรู้เกี่ยวกับ
ค่ะ
จีนก็จะต้องมีติดตัวมาบ้างด้วยเหมือนกัน
ต้องมีด้วยทั้งยังมีความสามารถพิเศษและอารมณ์
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
ลำดับต่อไปครับเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลข16ครับ
绿水长，绿水扬起千层浪。村庄人不少，后山浅水好风光嘞。回头望嘞，粉兵浪静海茫茫嘞，一只船儿
และลำดับต่อไปนะคะขอเชิญหมายเลข18ค่ะ
不是那个少年郎嘞。大清早嘞，杨儿成去夕阳前跑嘞，竹竿在
ลำดับต่อไปครับเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลข19ครับ
上嘞，山岗上嘞，羊儿低头吃青草嘞，我把山歌高声唱，歌声为这山水绕。山歌向着天空
และลำดับถัดไปนะคะขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลข 10ด้วยค่ะ
โอ้โหอันนี้เป็นเปาน้อยครับน้องไอ
โอ้โห ท่านเปามาตัดสินคดีที่นี่เลยนะคะ
เป็นเปากล่องเล็กนะครับขนาดพกพา ต่อไปครับหมายเลข21ครับ
扬起千层浪。
ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
ค่ะ ระยิบระยับไปทั้งเวทีแล้วตอนนี้
ระยิบระยับ สีที่เห็นนี่ก็เป็นสีมงคลของชาวจีนด้วย
ใช่สีแดงขาดไม่ได้เลย
สีทองนะครับแดงกับทองเป็นสีมงคล
สี ค่ะ
ต้องขออนุญาตนำเรียนท่านคณะกรรมการนะครับว่าในค่ำคืนนี้2 หมายเลขที่สละสิทธิ์ไปคือหมายเลข9และหมายเลข22นะครับเพราะฉะนั้นหมายเลข 22สละสิทธิ์ไปแล้วลำดับ
ค่ะ ค่ะ
น่ารักมากครับลำดับต่อไปครับหมายเลข วันนี้เราก็ถือว่าได้เรียนรู้วัฒนธรรมเครื่องแต่งกายของชาวจีนด้วยครับ
ของชาวจีนด้วย ค่ะและลำดับถัดไปนะคะขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลข25ค่ะ
เชิญครับ วันนี้การประกวดเราจะไม่แบ่งแยกตำแหน่งชายและหญิงนะครับเราจะตัดสินรวมกันเลยเพราะฉะนั้นแล้ว
ค่ะ
ที่สุดแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ความเหมาะสมและอยู่ที่ดุลพินิจของคณะกรรมการนะครับว่าจะมอบตำแหน่งให้กับหนุ่มน้อยหรือสาวน้อยที่เหมาะสมที่สุดดีในค่ำคืนนี้ครับ
ใช่ค่ะและที่สำคัญนะคะดอกไม้ยังคงขายอยู่ตอนนี้มีทั้งดอกสีแดงและสีชมพูซึ่งคะแนนของสองดอกก็ต่างกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับตอนนี้ซื้อดอกไม้ไว้แล้วเก็บไว้ก่อนนะครับถือไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมีรอบเปิดโหวตครับเอาละครับเชิญหมายเลขต่อไปครับ หมายเลข26 ครับเชิญครับ
26ค่ะ
粉槟榔金海能梦嘞，一只船儿向岸摇，摇船的是不是那个少年郎嘞
เด็กๆเดี๋ยวนี้นี่เขามีความสามารถมากขึ้นนะครับพัฒนาไปตามยุคตามสมัยนะ
ความสามารถพิเศษ ใช่รอบด้านจริงๆนะคะ
สำคัญที่สุดเลยเด็กเดี๋ยวนี้กล้าแสดงออกนะครับ
กล้าแสดงออกมากในทีวีตอนนี้เนี่ยดิฉันก็เห็นอยู่ร้องเพลงโอ้โหได้ทุกอย่างเลยนะคะและ
เอาละต่อไปครับ
ค่ะ หมายเลขถัดไปนะคะหมายเลข27ค่ะ
ขณะนี้นะครับทุกท่านกำลังชมการประกวดนะครับความสามารถของหนุ่มน้อยสาวน้อยนะครับนั่นคือการประกวด Chinese Kids 2014 ครับในงานหาดใหญ่ Chinese New Year Festival โอ้นี่เดินแบบซูเปอร์โมเดล
โอ้โหแบบซ้อม
เปรี้ยวๆ
<laughs> ค่ะและลำดับถัดไปนะคะหมายเลข28ค่ะ
向着天空唱天空云彩
โอ้โหขนนกยูง อลังการมากชุดนี้
อลังการครับ
ใช่
การที่ใช้ขนนกในการประดับประดากวนจีน
มาเป็นท่านเจ้าเมือง <laughs> นะคะ
น่าจะเป็นเจ้าเมืองมณฑลใดสักมณฑลหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมารู้จักกันว่าแต่ละคนเนี่ยมาจากมณฑลอะไร
ค่ะ ใช่
เอาละและตอนนี้ครับ31หมายเลขด้านหน้าเวทีแล้วปรบมือกับทั้ง31หมายเลขด้วยครับแล้วจะไปตรงกลางเวทีกันครับน้องไอซ์ครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้
我叫巴米，我6岁了。
ต่อไหมครับชื่ออะไรครับ
今年我5岁了。
แนะนำตัวภาษาไทยหน่อยชื่ออะไรครับ
明祥，我ครับ
ครับขอบคุณครับน้องหมิงเฉียงครับ ต่อไปครับมายืนประจำที่เดิมเลยต่อไปหมายเลข3ครับเชิญครับแต่ชื่อจีนพอดีเลยเห็นน้องหมิงเฉียงอยู่หลายรอบ
เก่งมาก ค่ะ มินเฉียง
<laughs>
<laughs> น้องก็พยายามตอบอยู่
ก็ดีแหละชื่อหมิงเฉียงนี่แหละ
มินเฉียง มินเฉียง
ต่อไปครับแนะนำตัวครับหมายเลข3เชิญครับชั้นไหนโรงเรียนอะไรครับ
<laughs> ค่ะ
โรงเรียนศรีนครมูลนิธิ
โรงเรียนศรีนครชั้น
ป.1/1
ครับเรียบร้อยขอบคุณครับต่อไปครับ
ค่ะ
โอ้อันนี้ก็ชุดสวย
อลังการทุกชุดเลย
อลังการเลยทีเดียวนะครับเชิญเลยครับ
我叫บีมเด็กหญิงธนิชาคงมากป.2/3 โรงเรียนธิดานุเคราะห์อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนูได้ที่หนึ่งด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห หมายเลขต่อไปเลยดีกว่านะคะหมายเลข6ค่ะ
ต่อไปครับ แหมเห็นเด็กๆมีความสามารถแบบนี้เราก็ชื่นใจนะครับชุดเกี่ยววันนี้เดี๋ยวพี่ทีมงานโอ้ชุดเกี่ยวชุดเกี่ยว อยู่ด้วยกันแล้วรักกัน
รักกันโดยเฉพาะผมค่ะ
เกี่ยวดองกันนะครับแนะนำตัวเลยครับ เดี๋ยวพี่เอาไม้ออกให้ตัวเล็กตัวเล็ก
大家好，我叫สารพัดนับจะบะกินเนี่ย我在5岁了เทศบาล六อนุบาลไม่ขอเสีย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 我爱你ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีททท เทศบาลหาดใหญ่
หมดยังหมดยัง
โอ้โห หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วยัง
หมดยัง
กรรม
อ๋อยัง
การ สวยสวย
การเฉยๆ
หล่อหล่อ ทุกคน ขอคะแนน
ขอคะแนนกรรมการแล้วใช่ไหมกรรมการเฉยๆใช่ไหมคะ หมดแล้วนะโอเคขอบคุณครับโหตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้น
หมดยัง ขอบคุณค่ะ น่ารัก
เหงื่อออกเลย
น่ารักมากเลย
ลักษณะซ้อมคุยกับเฟอร์บี้มานะครับ
新年快乐สวัสดีวันตรุษจีนค่ะ ขอชาวจีนชาวไทยสุขทวินขอสังคมสงบสุขพูนทรัพย์สินสิ่งร้ายสิ้นสิ่งดีเพิ่มมงคลชัยสินเจียอยู่อีมีสุขใจ สิ่งนี้หัวใช้ได้ดั่งใจหวัง กลชีฟ้าใสขอให้ร่ำรวยเหนียนเหนียนหวยอูเหลือกินเหลือใช้เหนียนเหนียนฟ้าฉายร่ำรวยตลอดไปซื่อซื่อสุนลี่ทุกเรื่องราบรื่นชื่อเสียงโด่งดังการงานก้าวหน้าสวมชุดแดงมงคลรับปีใหม่ รับอ่างเปาซอนใหญ่กันทั่วหน้า มีเงินใช้ไหลมาเทมากิจการก้าวหน้าทั้งตระกูล หนูขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันกินเจนะคะ
ตรุษจีนค่ะ
大家好，我的名字หนูชื่อเด็กหญิง
ตกใจไม่เป็นไร
โอ้
แหมผิดพลาดกันได้อ่ะชื่ออะไรค่ะ
ใช ชื่อน้องอะไรคะ
เสียใจเสียใจชื่อน้องอะไรคะ ชื่อน้องอะไรเอ่ย
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องอะไรคะเดี๋ยวบอกกรรมการก่อนกรรมการอยากรู้จักว่าชื่อน้องอะไร แล้วชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงสุพิศรา สระอุวิสิ